ไหลไปโอ้ยคูณ25เน้นๆกันไปครับผมหวานเจี๊ยบโมเยลนะครับผมดูวันนี้ 2,250 บาทนะครับผมดู นั่นแหละครับผมเน้นๆกันไปนะฮะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม วายมาอีกครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผม เอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมซอมบี้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมก็มาดูกันว่าวันนี้ทุน100จะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะคนดูนะครับผมมา ปรับ bet กันเลยนะฮะเริ่มที่ bet 2 บาทแล้วกันนะคนดูนะครับผมไป let's go นะครับผม ลุย เปิดแรกยังไงครับผมคนดู มาวายมา1ช่องนะครับผมคนดู สวย scatter 2ตัวนะฮะ one mode นะครับผมคนดูยังไง free game ไหลไปคนดูสวยคูณ6ไป1ที ขาด scatter ไป1ตัวนะครับผมคนดู อุ้ย ไม่มีคูณ วายตัวแพงมาหรือเปล่านั่นแหละครับผมสวยเลยเพื่อน คูณ5ไป32 บาทนะครับผมแล้วตัวแพงมาอย่างนี้อุ้ยคูณ20เบาๆครับผม360นะฮะ ไหลไปโอ้โห combo มันต้องอย่างนั้นนะครับผมดูนะฮะ super mega win ไปนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม คูณตัวแพงมาอีก คูณ5คูณ8ไปสวย bet 10ไปเลยแล้วกันนะครับผม นั่นแหละท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โหแล้วนี่โคตรแพง ไหลไปโอ้ยคูณ25เน้นๆกันไปครับผมหวานเจี๊ยบโมเยลนะครับผมดูวันนี้ 2,250 บาทนะครับผมดู นั่นแหละครับผมเน้นๆกันไปนะฮะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมดู วายมาอีกครับผม โอ้โห คูณ8ดอกนี้เน้นๆไปอุ้ย นั่นแหละครับผมเข้าอีก ไหลไป นั่นแหละสวยเพื่อนสวย ไหลไปอีก เอาสวย อุ้ยแล้วดอกนี้คูณ50แต่ตัวจ่ายมันน้อยนะครับผม โอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปนะครับผม เบ็ด30ต่อเลยนะครับผมท่านผู้ชม ไหลยาวๆสวยคนดู มาสแกต2ตัว มาไหลคูณ10ไป สวยๆ675 บาทนะครับผมโอ้ยตัวแพงมาอีกอุ้ยดอกนี้เน้นๆไปครับผมมาดู มันต้องอย่างนั้นแหละนะครับผมหวานเจี๊ยบโมเยลกันไปนะฮะดอกนี้เน้นๆไปเลยนะครับผมมาดู โอ้โหแล้วคุณอันนี้คูณน้อย คูณมาอีกช่องนึงครับผมอุ้ยแล้วคูณตัวแพงมานั่นแหละสวยคนดู โอ้โหแต่ละดงแต่ละดอกโคตรเน้นนะฮะบอกเลย เน้นจัดนะครับผม โอเคนะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคอมโบนี้นะฮะก็พอเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ